ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงเหมือนโดนแกล้ง แต่ดีขึ้นมาเฉย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมือนโดนแกล้ง จัดหนักจัดเต็ม ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงครับผม ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผม โชคชะตานี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร เราก็ทำตามแบบแผนนั่นแหละ ทำให้ดีที่สุด ตั้งใจทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้น ดวงชะตาหนูโดนแกล้งอาจารย์ ทำยังไงดี ไม่รู้เหมือนกัน ให้ทำยังไง ท่านก็ต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนั่นแหละ แล้วผมสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาบอกได้เลยว่าวงล้อแห่งวัฏจักรโดนแกล้งไปตลอดชีวิตนะผม แต่ตกตำแหน่งอะไรครับ มันดีขึ้นมาเฉย เราด้วยบุญกุศลวาสนาสร้างคุณงามความดีขอพรจากเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้านะผม เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเหมือนกับคนไปบนบานศาลกล่าวไว้ ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเฮง ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าปัง ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึง ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ ดวงชะตานี้อยู่ดีๆเฮงขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของคุณต้องประดิษฐ์ประดอยเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ค่อยๆเป็นไปได้ด้วยดี จะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัด รู้สึกอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันดีขึ้นมาเฉย ก็แปลว่าท่านหว่านเมล็ดได้ถูกนับแบบแผนประเพณีนะผมถูกต้องตามตามแบบแผนนั่นเองนะผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี จังหวะดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณหาโอกาสดีๆ จังหวะดีๆนะครับ ให้ท่านนะปรับปรุงพัฒนาในโชคชะตา คอยสังเกตเรื่องราวต่างๆ อย่าทำอะไรเดิมๆ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะผม และคุณจะได้ประสบความสำเร็จในโชคชะตานี้นะผม หาเรื่องทำไปเรื่อยๆ แต่อยู่ดีๆกลับดีเฉยนี่มันคือดวงชะตาของคุณนะครับ เขาเรียกว่าทำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเจตนาจะร่ำรวย แต่ถ้าตั้งใจมากจะไม่รวย ดวงแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงนะผม เพราะฉะนั้นจิตใจที่บุญกุศล จิตใจที่ฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะผมสนับสนุนค้ำชูกับตกตำแหน่ง The Magician สายยานทวยเทพจะคอยสนับสนุน เพราะฉะนั้นท่านทำไปเถอะ ทำจะทำอาชีพอะไรนะนั่งเฉยๆก็ได้เงินนะผมอาชีพอะไรนั่งเฉยๆได้เงิน มีลูกดวงคนหนึ่งหมอสันบอก ผมนั่งเฉยๆอาจารย์ เดี๋ยวสิ้นเดือนหนูรับเงินแล้ว รับเงินยังไงอาจารย์ สามหมื่นบาท สิ้นเดือนรับเงิน นั่งกดเกมไปเลย เพราะว่าที่ออฟฟิศไม่มีงานทำ บอกเดี๋ยวสบายแล้วอาจารย์ เอานั่งไปเรื่อยๆ บอกโอ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะ ไม่เป็นไรบริษัทรวย นั่งไปเรื่อยๆนะผม แต่ว่าอันนี้นะผมเป็นความ <laughs> เป็นความชอบส่วนบุคคลเขาเลยทำงานก็ตั้งใจทำแล้วแต่มันไม่มีงานให้ทำเราก็นั่งคุมไปเรื่อยๆบริษัทนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตานั่งเฉยๆเดี๋ยวก็ได้ดีเอง นะผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าก็ทำตามแบบแผนน่ะให้มันมีความสุขเป็นใช้ได้นั่นแหละ The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามันก็ต้องมีโอกาสทองกันบ้างอ่ะคนเราจะเกิดมาไม่เคยมีเรื่องดีๆกับเขาเลยเหรอเพราะฉะนั้นให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไร่ลำกันอย่างมีความสุข นะครับในเมื่อดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไร่ลำอย่างมีความสุขนะครับผมโชคชะตาของท่านก็จะฮึกเหิมด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแปลว่าช่วงชะตาในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้านะต้องสู้แล้วนะมันรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะยอมแพ้ไม่ได้ มันจะรู้สึกทำจิตใจให้พองฟูรู้สึกแช่มชื่นรู้สึกราบรื่นจะต้องสู้กับอะไรบางอย่างนับเปรียบเสมือนหญิงสาวผู้ถือดาบขึ้นมาตั้งขึ้น นะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้คุณก็ควรที่จะสู้อย่างเต็มกำลังและคุณจะได้ดี นะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าก็แปลว่าในโชคชะตาของคุณอาจจะมีการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีหรือว่าพลิกเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาอันการใกล้นี้ก็แปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาการใกล้คุณก็ต้องเตรียมแบบแผนไว้ก่อนว่าถ้าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฉันจะแก้ไขอย่างไรก็แปลว่าอะไรครับให้ถือเงินสดมากๆเลยครับป้องกันไว้ก่อนเงินสดนี่สำคัญมากครับตัวไหนลงทุนเก็บไว้ก่อนถูกหรือแพงอย่าพึ่ง ครับผมเพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแต่ Devil ขึ้นเลย The Death ขึ้น ครับผมแปลว่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีเข้ามาก้ำกายเราก็หลบหลีกอย่าไปสนใจแล้วกัน นะผมในเรื่องราวต่างๆโอ้โห Devil ขึ้นมา นะผมในเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา จัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอิจฉาใส่ร้ายเราจนหาสาเหตุไม่ได้อยู่ดีๆคนอื่นไม่คุยกับเราเป็นอะไรกันแน่ เพราะว่าฉะนั้นคนนั้นคือคนที่น่ากลัวที่สุดนะหลบหลีกซ่อนเร้น ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญ นะผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นมันตกตำแหน่งบุญมันรับรองได้ว่าเป็นไปได้ด้วยดี นะผมจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นช่วงชะตาในบางช่วงท่านสังเกตว่าสัญญาณมาแล้วไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรืออากาศกลิ่นธูปมาอ๋อ กลิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกลิ่นชั้นพรหม นะครับผมจะโดนบันดาลให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาชีวิตจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองขึ้นมารับทรัพย์รวยโชค The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียแปลแปลว่าชาติก่อนอาจจะเป็นนักรบมาก่อนก็ได้ ครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นชาตินี้ถึงเก่งพร้อมที่จะไฟมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังก็สามารถแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดในเมื่อชาติก่อนเป็นนักรบชาตินี้ก็สู้ได้เต็มกำลัง นะผมการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดความตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นถึงเวลาท่านจะได้รับโอกาสดีๆเอง นะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ นะครับถ้าโอกาสมันมานะมันมาแน่นะครับผมเขาเรียกว่าตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีอย่าเจ็บซ้ำสองกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะผมจะทำอะไรก็คิดพินิจไตร่ตรองแต่ว่าโอกาสทองเข้ามาก็ต้องจัดหนักจัดเต็มก็คือราชสีห์มานอนซบตักก็ลุยสิครับ อย่ารอช้าสิครับ นะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์ นะผมถือเป็นค่าครูหมอสันก็ได้นะขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ